Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй, мам.
สวัสดีครับทุกคนผมแก้วสอนหน่อยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแนะนำค่ายดีๆของเรานั่นเองนะก็คือค่ายเป็กค่ายวิศวกรรมไฟฟ้าของเรานั่นเองค่ายนี้จะเป็นค่ายที่ให้น้องๆม ห้า และม หก นะมาเข้าร่วมค่ายทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะมีเกี่ยวกับวิชาการแล้วก็แลบต่างๆให้น้องๆมาทำกันนะซึ่งสิ่งที่น้องๆต้องรู้แล้วก็รีบเลยก็คือมันสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะใครรู้ตัวว่าอยากจะสมัครเนี่ยอย่างแรกที่อยากให้ทำเลยก่อนเลยนะไปขอใบปพหนึ่งจากทางโรงเรียนรีบไปขอก่อนเลยเพราะว่าใบเนี้ยมันมันใช้เวลาในการขอบางโรงเรียนก็นานหน่อยอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหมล่ะรีบไปขอก่อนเลยเพราะว่ามันจะเหลือเวลาประมาณสองอาทิตย์เท่านั้นแหละที่น้องจะสมัครได้นะโอเคแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่น้องจะไปสมัครนะน้องต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่าเอ้ยค่ายนี้มันดียังไงทำไมผมต้องมาสมัครด้วยเหรอพี่ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยค่ายนี้บางทีน้องๆม ห้า และม หกเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำใช่ไหมว่าเอ้ยเรารู้แค่ว่าเราจะเข้าวิศวะแหละแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเข้าสาขาไหนดีไม่ว่าจะเป็นสาขาไฟฟ้าสาขาคอมหรือว่าจะเป็นสาขาเออโยธาอะไรพวกนี้คือบางคนยังไม่รู้เลยการที่น้องจะมาเข้าค่ายพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้น้องค้นหาตัวเองได้มากขึ้นคือบางทีตัวเองแบบอยากจะเข้าไฟฟ้าแต่พอมาลองดูแล้วได้ลองทำแลบแล้วน้องอาจจะยังไม่ชอบก็จะได้เปลี่ยนไปสายอื่นทันนะจะได้ไม่ต้องซิ่วหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนมาลองเข้าแล้วเนี่ยเอ้ยเราชอบว่ะเอ้ยมันมันแบบนี้แหละคือใช่เลยตัวเราเลยเนี่ยน้องจะได้แบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะซึ่งค่ายเนี้ยเขาทำอะไรกันบ้างล่ะตอนมาเข้าค่ายเนี่ยคือน้องจะได้ทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะทั้งสันทนาการความบันเทิงต่างๆนะมีให้ครบแน่นอนในค่ายนี้แล้วก็มันเป็นค่ายค้างคืนนะก็คือน้องจะได้นอนที่นี่เลยนะไม่แบบไม่ได้ออกไปไหนแหละอยู่ในมอนี่แหละสนุกอยู่ในกันในนี้แหละแล้วต่อมาเนี่ยก็คือเออมันจะมีวิชาการต่างๆด้วยแล้วก็แลบคือน้องจะได้มาลงทำแลบจริงๆเลยนะที่พวกพี่ก็ได้ทำกันแล้วนี่แหละหรือว่าจะอาจจะเป็นแลบที่ง่ายลงมาหน่อยให้น้องๆเนี่ยทำกันได้ง่ายขึ้นนะคือน้องจะได้ลงมือกันทำกันจริงๆเลยเพราะว่าค่ายเนี่ยรับแค่หกสิบคนพอรับหกสิบคนเนี่ยเราดูแลกันได้ทั่วถึงนะแล้วก็น้องๆทุกคนจะได้ทำทำแลบพวกนี้แล้วได้ลงมือทำกันจริงอย่างแน่นอนเลยนะ <laughs> พอรู้อย่างนี้แล้วก็คือน้องๆก็คงอาจจะอยากเข้ากันน่าดูแล้วใช่ไหมล่ะคือค่ายเนี้ยรับหกสิบคนถ้าเกิดว่ามีน้องๆสมัครกันมาเกินหกสิบเนี่ยเราก็ต้องคัดเลือกกันนิดนึงนะซึ่งลิงก์สมัครต่างๆอ่ะพี่ลงไว้ข้างใต้นี้แล้วนะน้องไปกดแล้วก็สมัครกันได้เลยคือเอางี้เดี๋ยวคือน้องๆบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่าค่ายนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะมีภาพจากปีก่อนๆนะที่เคยจัดค่ายครั้งล่าสุดนะก็คือประมาณสองปีที่แล้วคนที่เข้าค่ายตอนนั้นอ่ะตอนนี้เรียนอยู่ปีสามแล้วก็คือปีพวกพี่เนี่ยแหละ <laughs> คือมันนานขนาดนั้นเลยแหละแก่กันหมดแล้วเดี๋ยวพี่เอาภาพมาให้ดูแล้วกันว่าบรรยากาศในค่ายเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็คือบรรยากาศมันก็จะแบบเนี่ยสนุกประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงไปโป๊ะ แฮ่เป็นไงพี่คิดว่าหลายๆคนเห็นรูปพวกนี้แล้วก็คงอยากจะมาเข้าร่วมค่ายนี้กันใช่ไหมล่ะคือมันจะไม่ได้มีแต่วิชาการจ๋าเลยนะก็จะมีกิจกรรมมาให้ทำกันด้วยสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็ทีนี้หลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าค่ายค้างคืนเนี่ยมันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างพี่คือผมต้องเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ยวันใกล้ๆงานเนี่ยเขาจะมีประกาศรายชื่อออกมานะว่าใครเนี่ยเป็นคนผ่านที่จะได้สิทธิ์เข้าค่ายนี้บ้างนะคือเดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียดต่างๆนะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างในวันที่ต้องมางานนะนะก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันตรงส่วนนั้นแต่ว่าบางคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ้ยเราเรานอนที่ไหนอะพี่เราต้องไปหาเช่าห้องไหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันจะเป็นการนอนนอนแบบมันมันไม่ถึงขนาดมีเตียงให้น้องๆหรอกนะมันจะเป็นเสื่อยาวๆนี่แหละนะแล้วก็หมอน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 อะไรเงี้ยก็แยกชายหญิงให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็หลายๆคนผู้ปกครองอาจจะกลัวตรงนี้เดี๋ยวพูดตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันคือหลายๆคนผู้ปกครองอาจจะกลัวว่าเอ้ยมันมีการรับน้องโหดไหมคือแบบเอ้ยมันมันมันโหดไหมมันโซตัสไหมพี่เข้าค่ายครั้งเนี้ยไม่ต้องกลัวคือในค่ายเนี้ยไม่มีแน่นอนโซตัสแบบไม่ต้องมีไม่ต้องกลัวแบบโหดโหดแบบว่ารับน้องไม่มีอย่างแน่นอนเลยนะคืออยากให้น้องๆเนี่ยมาเข้าร่วมค่ายนี้แล้วก็มีใจอยากที่จะเข้ามอของเรานะคือรับรองได้เลยว่าไม่มีอะไรความรุนแรงแล้วก็อะไรต่างๆพวกนั้นแน่นอนไม่ต้องกลัวอันนี้คือฝากไปบอกผู้ปกครองให้หน่อยนะไม่มีแน่นอนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกันว่าสมัครยังไงนะอย่างแรกเลยเนี่ยน้องเนี่ยไปเข้าลิงก์นี้ก่อนเลยลิงก์ลิงก์เนี้ยเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ข้างล่างนี่แหละเข้าไปในลิงก์นี้นะกรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยแล้วตรงล่างสุดเนี่ยน้องๆจะต้องโหลดเอกสารหนึ่งออกไปนะมันเป็นเอกสารที่น้องต้องส่งเข้าไปในฟอร์มนี้นั่นแหละพอน้องโหลดเอกสารนี้มาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะว่าจัดค่ายวันไหนจัดเพื่ออะไรต้องเตรียมตัวอะไรมีคุณสมบัติอะไรบ้างมันจะมีในนั้นหมดเลยน้องๆไปอ่านเองได้เลยแต่ว่าเอกสารที่ต้องเตรียมมาอย่างหนึ่งเนี่ยที่น้องๆอาจจะลืมก็คือใบปพหนึ่งรีบไปขอโรงเรียนมาเลยเพราะว่ามันจะเหลือเวลาสมัครอีกประมาณสองอาทิตย์แล้วล่ะเพราะพี่อาจจะทำคลิปนี้ช้าไปหน่อยอันนี้ต้องขอโทษด้วยโอเคพอขอใบปพหนึ่งเสร็จแล้วกรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยแล้วมันจะมีคำถามวิชาการต่างๆนะคือคำถามวิชาการต่างๆพวกนี้คือบางข้อน้องๆอาจจะเห็นว่ามันยากอะไรเงี้ยน้องๆไม่ต้องคิดมากหรอกคือบางทีพี่เข้าใจว่าเอ้ยบางข้อมันอาจจะยากจริงอะไรเงี้ยน้องๆก็ตอบมาเท่าที่น้องรู้นั่นแหละตอบมาตามจริงเลยเอ้ยน้องรู้เท่านี้หรือว่าจะตอบมาแบบกวนตีนเลยก็ได้แบบตอบมากวนๆเลยคือเราไม่ได้รับเฉพาะคนที่แบบว่าเก่งๆแบบด้านความรู้เท่านั้นนะเราจะรับแบบเอ้ยคนที่กวนๆเข้ามาด้วยคือมันจะได้ผสมผสานกันแบบว่าไม่ไม่ไม่ไปทางเรียนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ไปทางเล่นอย่างเดียวมันจะปนๆกันไปนะและทีนี้ค่ายนี้เนี่ยมันจะมีค่าสมัครอยู่นะค่าสมัครสามร้อยห้าสิบบาทนะสิ่งที่น้องจะได้จากค่ายนี้ก็คือเสื้อหนึ่งตัวประกาศนียบัตรหนึ่งใบนะซึ่งพี่คิดว่าสามร้อยห้าสิบบาทนี้ก็คงจะไม่แพงไปหรอกใช่ไหมนะก็อยากให้น้องๆมาเข้าร่วมกันทีนี้ก็อวยพรทิ้งท้ายแล้วกันนะว่าอยากให้น้องๆมาเข้าร่วมงานนี้เยอะๆใครแบบมีลูกมีหลานมีเพื่อนมีรุ่นน้องเอาไปบอกให้หมดเลยใครที่อยู่มห้ามหกเนี่ยเอาไปบอกให้หมดเลยแต่ว่าคนที่อยู่มสี่อย่าเพิ่งเสียใจปีหน้าค่อยมาร่วมงานนี้กันก็ได้คือค่ายนี้จัดทุกปีอยู่แล้วนะยกเว้นแบบมีสถานการณ์โควิดกลับมาเนี่ยซึ่งซึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วล่ะอยากให้น้องๆมาเข้าร่วมงานนี้กันเยอะๆนะอ้อคือลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยเนี่ยคืออันเนี้ยพี่ขอคือขอเป็นคลิปหนึ่งเลยแล้วกันคือน้องมีคำถามอะไรเนี่ยยังไม่ต้องถามในคอมเมนต์นี้นะไปถามใน ไอ จี ภาคพี่ได้เลยก็คือ ee underscore kmitl อันนี้เป็น ไอ จี ภาคซึ่งมันจะมีคำถามเนี่ยรวมไว้ในไฮไลท์แล้ว highlight story อ่ะน้องไปกดดูได้เลยคือถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนถามไว้แล้วเนี่ยพี่เขาก็จะมาตอบให้ไว้ในนั้นแล้วนะแล้วก็เออใครมีคำถามอื่นๆที่ไม่มีในนั้นเนี่ยก็ ดี เอ็ม ไปถามใน ไอ จี นั้นได้เลยนะเดี๋ยวจะมีพี่ๆคอยตอบให้อยู่แล้วหรือว่าใครเร่งด่วนแบบว่าอยากจะพูดคุยกันเลยอะแบบว่าอาจจะอยากให้ผู้ปกครองมาคุยกับพี่หรือว่าอยากจะอะไรก็ตามเนี่ยคือโทรมาหาพี่ได้เลยนะมันมีอยู่สองเบอร์นะที่พี่ให้ไว้ใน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 เอกสารนั้นแล้วจะเป็นเบอร์ของพี่เตอร์ซึ่งพี่เตอร์เนี่ยเป็นประธานภาคไฟของพี่นะปีสามแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ของพี่ฟ้าเป็นเอ่อหัวเอ่อ Head Data นะก็ใครมีข้อสงสัยเนี่ยเอ่อโทรไปถามสองคนนี้ได้เลยหรือว่าเป็น ไอ จี ภาคก็ได้โอเคก็คงจะเท่านี้แหละขอให้น้องๆโชคดีนะบ๊ายบาย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.